สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาดูการ ปลูกมอนสเตล่าด่างนะคะ ว่า เขาทำกันยังไง อันดับแรกเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ มาดูอุปกรณ์กันเลยจ้ะคือกระถางนะคะ กระถางเอาไซส์ไหนก็ได้ นี่ก็คือ ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ ทราย แล้วก็ดินที่เรา ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ่าน หินค่ะ หินจะเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ อันดับแรก เราตัดแล้วเราก็แช่มอนสเตล่าก่อนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเขา ออกรากแล้วก็มีโหนด พร้อมที่จะลงดิน นะคะ เราก็มาลุยกันเลยเนี่ยนะคะ คือตัวนี้ รากงามมาก แต่อันนี้ก็รากก็มีโหนดก็ออกแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกัน โหนดก็ออกแล้วพร้อมที่จะลงนะคะ อันนี้คือยอดใหญ่ เราก็ต้องใส่กระถางที่ใหญ่นะคะ อันดับแรก เราก็ ลงดินก่อนนะคะ ลงดินก่อน ลงดินไปเลยค่ะ ต่อไปก็ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็ดินค่ะ คลุกให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ทีนี้ ก็ใส่ทรายลงไป ทรายจะเป็นทรายขาวทรายหยาบก็ได้นะคะ แล้วก็หินค่ะ ใส่ลงไป หินบ่อปลาก็ได้นะคะ หินบ่อปลาก็ได้ แล้วสิ่งสำคัญคือถ่านค่ะ ทำไมถึงใส่ถ่าน หนึ่งละเพิ่มความชื้น สอง ถ่านมีประโยชน์เราจะทุบก็ได้ไม่ทุบก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็ใส่กิ่งพันธุ์ลงไปเลย เนี่ยค่ะ พยายามให้เขาอยู่ตรงกลางนะคะ พยายามให้เขาอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราจะมีไม้เสียบอีกรอบหนึ่ง มา แล้วก็ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไป ใส่ทรายตาม แล้วก็ขุยมะพร้าว นี่ค่ะ แล้วเราก็ปรับให้เขาตรงๆ เขาจะไม่ชอบน้ำมากนะคะ เราจะหาไม้มาค้ำก็ได้ หาไม้หาเหล็กมาค้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หาอะไรผูกไว้ตรงนี้นะคะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็ รดน้ำสักหน่อย นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้ว เราก็ตั้งไว้ในบ้านหรือตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ เนี่ย เดี๋ยวยอดนี้เขาก็จะออกมา เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ตั้งไว้ในที่ร่ม นี่ เสร็จแล้วง่ายๆ ไปลองทำดูนะคะ แค่เราแช่น้ำให้โหนดออกให้รากออก เราก็เอาลงกระถางอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำตัวอื่นอีก เพราะว่าเรามีอีก2กระถางนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม โชคดีมีความสุขค่ะ รวยๆจ้า